สวัสดีครับ ลูกอีสานในเมืองเหนือครับผม ครับวันนี้ผมมาหนองปือนะครับ ก่อนที่สิไปถ่ายคลิปดักหนูนะครับ พอดีที่เริ่มนะครับ ผมที่ผมมาอาศัยบ้านเพิ่นอยู่ เพิ่นมาใส่เบ็ดไว้ครับผม เดี๋ยวพยายามเบ็ดกันครับ อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ ผม เพราะผมมีไฟครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม อาจจะมีเสียงเล็กน้อยน้อยนึงนะครับ อาจจะคงจะบ่ติดเรื่องหรอกมั้งครับผม น้ำมันลดอะสิ ได้บางอย่าง ปลาอะไร ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับไปเบิ่งครับผม
มันแฟนหรือไง แฟนแล้วลงไหม ฮะ
น้ำมันลดที่เหลือม ไหนดูดิตัวใหญ่ปะ โอ้โห
ไปนะ
นี่ครับ ตัวดีนะเนี่ย แน่นอนแน่นอนแน่นอน ใส่ได้ใส่ได้ นี่เป็นห่วยนะครับเนี่ยเป็นห่วยที่น้ำมันหลาก กินสะสองดิกินเออ
จะวิ่งไปไปอยู่กับลูกเอ็นปูจะไปดูเบ็ด ที่นั่นแฟนนะ จะจับเขียด
ครับพี่น้องตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับ
เฮ้ยไป ไปเอาเบ็ดโอ๊ตมาให้หน่อยดิ
เกิดปัญหาแล้วพี่น้อง เหยื่อบ่มีครับผม
เดี๋ยวมุด
<laughs> เหยื่อหมด
ไปเดือนก็ไม่ได้
ยามเบิดไปไหนที่เริ่ม
ยัง
ทั้งใดอีกเนี่ย
เฮ้ยมา
อ๋อ
ทางนู้นก็ไม่มี
ครับพี่น้อง ตอนนี้ภารกิจหาเหยื่อครับผมเหยื่อขาดแคลนครับ ปลาสวบดีครับผม แต่เหยื่อนี่หาบ่ได้ครับ
แต่แต่ต้องหาสิบอันเลยนะครั้งนี้
ครับพี่น้อง หาเขียดครับผม หายากเสียเหลือเกินครับ กินไหมเจอตัวแล้ว ตัวเล็กก็เอา อืมได้ได้ได้แล้ว ครับพี่น้องครับ คือตอนนี้นะครับ หาเขียดกันครับแต่ว่าผมดัก ดักด้วงไว้ตรงนี้อันนึงครับผมบุ้งที่ติดบ่ หาเขียดครับนี่ครับ เอ้าโดดไปแล้วโอ้ หกครับพี่น้อง เขียดกับแคะครับ ตัวนี้กำลังสวย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ห่างไว้อันนึงครับพี่น้องตรงนี้ครับ
ไหนที่ดักอะไร
ดักข้างหน้านี่แหละ
ดักตอนไหน
ตอนเย็น คือตอนบ่ายแล้วมันหาที่ดักไม่ได้ก็ดูที่น้ำเนี่ย
อืม
ดักนี่หนูไม่ลงที่น้ำอยู่แล้ว ดักทิ้งไว้ครับผม ที่ถึกบ่ถึกจะว่ากันเด้อครับผม โอ้โห
อู้
จีไปดูดิ ไม่ วู้ ใหญ่ ไม่อันเดียวครับผม เอาไปเลยกิน เอาป้ายออกด้วยตรงนั้นนะ อันนี้บ่ได้เมฆนะครับผมนี่บ่ได้เมฆอีหลีครับผมหาเขียดมาครับพอดีเพิ่นมามาใส่เบ็ดครับนี่เขียดเดี๋ยวเขียดก่อน
หนูตัวเบลอเลยเนี่ย
โอ้โห กิน
โหล
โอ้โห
ทางพ้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่อง
เห็นนี้เลยชายนา
โอ้โห นั่นนั่นตัว นะ บึ๊บ อืม
ตัวเล็กเหรอ กระโดดลงไป
วันนี้ก็ว่าไปดักไอ้ โอ้โหโดดทุกตัวเบลอกิน
เอาตัวใหญ่ไม่เอา
เขียดแค่
ไปผมได้ได้พอแล้วล่ะไป เอาใส่เอาใส่
เร็ว
โอ้ยติดบุถึงหัวติดแค่ลูกขางว่ะ
ค้างดิ
มันใหญ่มันใหญ่จัดว่ะ
ใหญ่จัดเลยยินโชว์ดิ
ได้กี่ตัว
อันนี้อันแรกนะครับนี่ พอดีผมห่างไว้นี่นะครับนี่จะหาผมโม่นะครับผมห่างไว้อันเดียวครับนี่เพราะในน้ำเนี่ยมันมีน้ำครับ ผมได้ห่างไว้อันหนึ่ง
ติดติดซ้ำ
ติดครับผม
โอ้ยติดจะแค่ลูกขางบัวนั่น ข้าวก็บอกบ่ได้
ไป มันที่พ่อหนาเด็กน้อยเดี๋ยวเพิ่นที่พ่อให้ลงคลิปครับผม ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันยามเบ็ดครับผม
เกลียดเนาะ ขนาดเรื่องนี้
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะหาว่าโม่ครับนี่ผมยามแค่อันเดียวครับผมนี่
เฮ้ย
แต่ว่าผมผมผมไม่ได้การันตีว่าที่ถือบ่ถือนะครับพอดีผมหาเขียดมานะครับ มันใกล้ๆที่เพิ่นนั่น ปักเบ็ดผมก็เลยมายามเบิ่งครับใส่แว่นเดียวอีหลีครับผมติดครับผม โอ้หมานแล้วครับ มือมีรุ่นครับผมเดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง คลิปต่อไปนะครับผม ไปครับพี่น้องไปรุ่น
เฮ้ยไปเอาออกให้โอน
ไม่ลงเดี๋ยวโดนน้ำมานี่
ไปเอาออกให้โอนหน่อย ไปเอาออกให้หมดไว้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่เดี๋ยวมาใส่เหยื่อ โอ้ยลูกเล็กเด็กแดงพี่น้องเอ้ย
เจ้าไม่ได้ไปโดนอ่ะ
ครับไปลุ้นกันครับพี่น้อง ถือว่าสนุกเฮฮาไปเนาะครับคลิปนี้ครับผม อุ่นเครื่องที่จะพยายาม
โอ้ย
ถือว่า โอ้เฮียหล่อนครับผม
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวไปเบิ้งกันนาครับพี่น้อง น้ำมันลดเรื่อยครับพี่น้อง
เนี่ย
โอ้ไม่ติดครับ น้ำพอดีแหละ
ไม่ลอย จมสาย เนี่ย
ที่จัง เอออยู่เดิมอยู่เหมือนเดิม เหยื่อหมด
โอ้ยกินตายไปเลยนะ
โอ้ยเหยื่อหมด
ข้าเหยียบที่ลิ้น
กินดูดีนะ
ร่างสุดท้ายเลยนะ
ติดปะ
โอ้ย ขาดขาดขาดครึ่งเลย
โอ้ ยังสวบวันนั่นน่ะ
ป้าแล้วสวบขาดครึ่งเลยทุกหัว
โอ้มันสั้นครับผมนี่เบิ้ง ห่วยมันสั้นครับผมลงบ่ได้หรอกครับ
ไม่ได้ไหลหน้าถูกที่หายเลย
ครับพี่น้อง คือคลองนี่เนาะครับมันเป็นคลองที่ลงมาจากภูเขาเนาะครับ บ่ฮู้ว่ามันมีอัน มีป่าหรือเปล่านะครับแต่มีป่าครับผม มีปลาคอครับ มันเป็นฝายอยู่นะครับผม เมื่อกี้ก็ไปหาเงียมาเนาะครับพยายาม พยายามด้วงมาเนาะครับใส่ไว้อันหนึ่งติดครับพี่น้อง ผมคิดว่ามืออื่นนี่ น่าจะมีลุ่นเนาะครับที่ผม พอดีผมมาหนองปือนะครับมันนะ น้ำมันหลายครับดักบ่ได้ครับผม เอาดวงมาประมาณเป็นร้อยครับดักได้แค่ยี่สิบสี่อันครับผม อันนี้ก็ หยามมาแล้วครับ อันเดียวติดครับผม มันมันห่างบ่ได้ครับในน้ำมันห่างบ่ได้มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยครับผม ผมก็เลยปักถิ่มไว้ทั้งทั้งป่าหญ้านะครับ โตใหญ่ครับผม นี่ครับ นี่ครับใหญ่ ใหญ่เลยครับเนี่ย มีน้ำหนักและอ้วนด้วย โอ้บักใหญ่เลย ได้ผลครับผม อันนี้ผมบอก เอฟ ซี นะครับผม กับด้วงด้วงเก่านะครับตั้งแต่ผมเห็ดมาเลยครับ ฉี่ใต้กับฉี่ใต้เก่าครับผม ล้นแล้วก็ฉีดน้ำหอมไปซื้อๆติดครับผม บ่เคยเปลี่ยนเลยครับแต่เห็ดใหม่มาเนี่ยนี่ด้วงรุ่นเก่าเลยครับเนี่ย ปลาปลาก็ได้ตัวหนึ่งครับผม พอได้กินครับผม เดี๋ยวไปยามอีก สิลองยามมึงอีกสามอันนะครับ สิลองยามมึงอีกสามอันถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ามันรบกวนเพิ่นก็สิบ่ยามนะครับผม ก็ฝากถึง ฝากถึง เอฟ ซี ที่ซื้อด้วงผมไปนะครับ ฝากถึง เอฟ ซี ที่ซื้อด้วงผมไปนะครับ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจการดักหยังก็ให้โทรมาถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด หก สอง สอง ห้า หนึ่ง เก้านะครับ นะครับด้วงผม บ่ต้องถ้าลั่นเนี่ยบ่ต้องย่ามว่าหลุดเลยครับผม ติดครับ ใหญ่ส่ำใดก็ติดครับผม ครับพี่น้อง ลองพยายามเบิ่งอีกสองอันครับผม บอกเนี่ยตรงน้ำมัน มันกว้างอยู่ครับแต่ว่าผมบ่เห็นผมบ่เห็นฮอยหนูนะครับเห็นแต่ฮอยจอนฟอน สิลองไป ไปยามเบิ่งอีกสองอันนะครับว่ามันสิติดบ่นะครับ ถ้าติดก็สิกู้มาเลยนะครับเดี๋ยวสิได้ อีกหมายหนึ่งสิสิยามตอนเช้าแล้วก็กลับบ้านเลยครับเพราะว่า สองอันเนี่ยมันอยู่ไกลซะเหลือเกินครับ มันไม่ว่างห่างอีหลีพี่น้อง มันมันมีแต่น้ำครับอยู่นี่ฝนมันดีตอนตอนลอยกระทงครับน้ำมันแตกมาจากภูเขาแล้วก็ มันท่วมป่าอ้อยป่าเขาเบิดเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันมอง ยามนะครับสองอันครับผม ถ้าติดกะ เอามาเลยถ้าบ่ติดกะรุ่นกันมื้อเช้านะครับผม ครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับสภาพหมายนะครับ สภาพหมายเนี่ยมันมัน มันบ่ใช่ครับผมมันบ่ใช่ มันบ่ใช่ที่ที่เขาสิมาดักหนูนะครับ แต่ว่าฮอยจอนฟ้อนหลายหลายครับผม มีสาดิน มันบ่ใช่ครับเมื่อปีกายนี่ที่มาเนี่ยมันมันบ่เป็นสภาพแบบนี้นะครับ ผมก็เลยบ่มั่นใจว่า มันสิติดหรือบ่จังซี่นะครับ อันแรกก็หมานมาแล้วครับ อันนี้จริงบ่ได้บ่ได้ <coughs> พูดถึงว่าบ่ได้สิตั้งใจมานั่นหรอกพอดี เอ้าเพิ่นมาปักเบ็ดตรงนี้นี่หว่า ผมก็เลยลองหยามเบิ่งติดครับผม ถือว่าฟุกไปครับ ถือว่าฟุก อันนี้ห่างเห็นห้อยครับ เห็นห้อยหนูนะครับ แต่ว่ามันสิผ่านมาหรือเปล่าบ่ฮู้นะครับเพราะว่าตอนนี้จักทุ่มบ่ฮู้เนาะ มันสองทุ่มแล้วมั้งครับ ธรรมดาหนูบ่มีหูนี่ หนูจรนี่มันสิ ติดยากๆหน่อยๆนึงเนาะครับ ใช่ล่ะมองได้ล่ะ เอา ถือบ่ ถือบ่ อ๋อผมหมายไว้อยู่บนเลย บ่ถือครับพี่น้องครับ บ่ถือครับ มันเป็นแบบ ห้อยหนูย่างมาหากินเสียครับ ผมก็เลยใส่ไว้ นะครับสภาพหมายมันโมเมนต์เลยครับนี่ การหาหนูมันแบบนี้ครับ <laughs> มันต้องแห้งๆน้ำพอเจียๆจังซี่นะครับ คนหางหนูก็ต้องหู้นะครับผม บ่อยากสอนผู้ใดหรอกครับผมก็บ่ได้เก่ง นะครับ เดินหงายด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ คุณครับเบิ่งครับ เดินหงายเดินหงาย มองนี่ในร่องนี่นะครับนี่ โอ้ ถ้ามีเวลานะครับมามาอยู่นี่จะสามมือครับ เรียบร้อยเลยครับ หลายตัวครับมัน เป็นฟ้อนครับ บงนี้เนี่ยผมห่างทุกปีนะครับ ห่างกันฟ้อนทุกปี ได้ทุกปีนะครับได้หลายตัวอยู่ครับ แต่ปีนี้ บ่ว่างอีหลีครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมมีซ่องให้เบิ้งนะครับ นี่นะครับ จนฟ้อนมันแลนลองนี่ครับนี่ นี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับนี่นี่ทางนี่ครับ ปื๊ดมานี่ครับนี่ ถ้าดักบงนี้นี่ตายแน่นอนนะครับนี่ นี่ผมดักหนูไว้นี่นะครับไว้ติดบ่ บ่ติดครับพี่น้อง สรุปนะครับ ยามขึ้นนี่สามอันนะครับติดไปตัวหนึ่งครับผม ครับ ครับ พี่น้องครับ สรุปนะครับผมยามไปสามอันได้มาตัวหนึ่งนะครับผมที่ว่าไป ไปยามหนูแล้วก็ผมเลยไป พยายามอีกสองอันนะครับ ก็ติดนะครับผม ตัวนี้ผมกะว่าประมาณทั้งขีดทั้งคนเนี่ยนะประมาณหกขีดนะครับ เมื่อนี้นะครับมาเอาด้วงมาหลายครับ ประมาณแปดสิบกว่าอันพอละครับแต่ว่าดักได้แค่ยี่สิบสี่อันนี้ครับ หมุยวงดักครับผม ถ้าผู้ใดสนใจด้วง พี วี ซี ดักหนูนะครับช่องลูกอีสานในเมืองเหน่อนะครับผม ก็ให้ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปดนะครับแปด หก สอง สอง ห้า หนึ่ง เก้าครับผม อันละเจ็ดสิบบาทครับพร้อมส่งครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลูกอีสานเมืองเหน่อก็ ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วมักก็ฝากกดติดตามมาด้วยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากเพียงส่ำนี้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ